สวัสดีครับ ผมชื่อณัชยานนท์ ลิมปนวิศิษฏ์นะครับ ก็ผมได้ทำเคส RELEX ไปประมาณช่วงประมาณสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า ในช่วงแรกก่อนที่จะทำก็มีความกังวลเล็กน้อยก่อนที่จะเข้ามาผ่าตัดจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่าการผ่าตัดทำเลสิกเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควร แต่ว่าพอได้เข้ามาทำจริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บหรืออะไรเลยครับ ตอนวางเครื่องหรือว่าตอนผ่า มือหมอเบามากครับ แล้วก็ทำแค่แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีแค่ความกังวลช่วงแรกเฉยๆ แต่ความจริงแล้วมันก็แทบไม่ได้มีอะไรเลย หลังจากผ่าตัดไปก็ใช้ชีวิตได้เกือบปกติครับในช่วงแรก มันก็จะมีการพักฟื้นเนาะช่วงหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งช่วงแรกๆอาจจะมีการเบลอบ้างชัดบ้าง แต่ว่าหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่อนข้างใช้สายตาได้ปกติเลยครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตอนที่ใส่แว่นอยู่เนี่ยคนละโลกกันเลยครับผม ตอนที่ใส่แว่นนี่คือเราต้องมานั่งกังวลเรื่องแว่นอยู่ไหนนู่นนี่นั่นหายไปไหนอะไรยังไงแว่นมัวบ้าง แต่พอทำ RELEX เสร็จแล้วเนี่ยก็เห็นทุกอย่างชัดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมีแว่น ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เราอยากได้มาตลอดก่อนหน้านี้ในตอนที่เราสายตาสั้นเนาะ แต่คราวนี้พอประมาณอันนี้เป็นปีที่สองที่ผมทำเนาะแล้วก็ได้เข้ามาตรวจอีกรอบหนึ่งคุณหมอก็เช็คสายตาให้อะไรก็เรียบร้อยแผลหายดีหายเร็ว แล้วก็คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยอย่างสิ้นเชิง ถ้าใครสายตาสั้นอยู่แล้ว ยังกังวลอยู่ว่าการทำ RELEX การทำเลสิกพวกนี้จะเจ็บไหมค่าใช้จ่ายสูงไหมอะไรยังไง ผมคิดว่ามันเป็นการลงทุนครั้งหนึ่งของชีวิตครับ สายตาคู่หนึ่งเนี่ยหลังจากเราได้ลงทุนไปแล้วอะ มันทำให้เราได้ทำอะไรใหม่ๆในชีวิตที่เราไม่ได้ทำมาก่อนหน้านี้ในช่วงที่เป็นคนสายตาสั้นนะครับ